ฉันทำเป็นหมดกับข้าวฉันก็ทำเป็นทำได้หลายอย่างเลย
ทำอะไรเป็นบ้าง
ไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่ลูกเขย ได้หลายไข่เลยพี่
ทำนี่เป็นเปล่า
หลายอย่างด้วย
เอา
ไข่อะไรพี่ไข่ยัดไส้ก็เป็นนะ
ไม่ใช่ไอ้ไข่ดาวไม่เอาไข่แดงอ่ะ
อะไร แล้วฉันจะทำยังไงล่ะ พี่ก็พูดแปลกๆจ้า
ตองสา
อร่อยนะ
พี่ว่าตองสาใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งคิดเรื่องนี้พี่น่ะจะให้เวลาตองสา เอาไว้วันไหนที่ตองสาพร้อมทั้งเดือนสามเดือนสี่แล้วจริงๆวันนั้นตองสามาหาพี่ได้และถ้าหากว่าวันไหน เป็นวันข้างแรม
แรม
15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวง วันนั้นพี่ใช้ผู้ใหญ่มาสู่ขอตองสานะ
จริงๆนะจ๊ะพี่ แรม5 ค่ำพระจันทร์เต็มดวง ได้แต่งงานแล้วเหรอ อะไรพี่ขอบ้าง
มีที่ไหนอะ15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวง
อะไรนะ
15 ค่ำก็มืดตึ๊บ
พี่
เดี๋ยวกูเคลียร์มันก่อน
พี่ขา
ขา
มีอะไรจะบอก
มีอะไรจะบอกอ่ะ
เหมือนเราอยู่ดีเทคเลยเนาะพี่เนาะ กลัวพี่อ่ะ
โอ้ไม่ต้องไปกลัวหรอก
โอ้ยหนูกลัวจังเลย
มึงน่าจะกลัวกูตอนเนี้ย
ทำไมอะคะพี่
ป่าก็เรายังไม่ค่อยสนิทชิดเชื้อกันมากไง
อ๋อ หนูมีอะไรจะบอกค่ะ
มีอะไรจะบอกพี่
คือว่าหนูอะ ชอบพี่อะ ชอบพี่ ชอบพี่
ชอบพี่หรือชอบพี่
ชอบพี่
พูดให้ชัดที่หนูว่าง่ายๆหนูชอบพี่ใช่ไหมล่ะอันนี้เรากำหนดวันแต่งงานของเราเลยดีกว่า
กำหนดเลยเหรอพี่
จำให้ดีปีหน้าเลย
ปีหน้า
ปีหน้านี้เลย
วันไหนคะพี่บอกมาเลยพี่หนูจะจด
31
31
กุมภา
กุมภา
31 กุมภา
จะได้แต่งแล้วใช่ไหม31 กุมภามันมีด้วยเหรอ
พิมพ์การ์ดเลยพิมพ์การ์ด
ก็นั่นน่ะสิ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีลูกโอ้ย เอ้ยคนก็ถ่ายรูปอยู่ไม่อายเขาไง มีอะไรอ่ะ
มีความในใจจะมาบอกพี่อ่ะ
เหรอ มีความในใจอะไรเหรอ
หนูอยากได้พี่ทำผัว
แล้วพี่ทำผัว
จ้ะ
ใหญ่พอยัง
ใหญ่ไม่อยากจะทำหน้าพี่
เอางี้ดีกว่าเรายังเป็นแฟนกันไม่ได้เรามันห่างกันเหลือเกินเดี๋ยวเราให้โตกว่านี้หน่อยค่อยมาเป็นแฟนกัน
โอเค
โอเคใช่ไหมฟันหน้าไปไหนอ่ะ
7-Eleven
ไปเซเว่นเหรอ
จ้ะ
เอางี้ดีกว่าพี่มีอะไรจะถาม
ถามว่า
รู้ไหมเวลาพวงมาลัยที่แม่ค้าเขาเอามาร้อยเนี่ยนะทำไมเขาต้องใช้ดอกรักปลอมด้วย
ไม่รู้
เพราะรักจริงอ่ะมันหายาก
โอ้ คมซะด้วย คมว่ะ แรม15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวงฉันก็จะได้แต่งงานแล้วนะ
นี่ท้องสาที่ไหนมันมีกันเหรอแล้ว15 ค่ำอ่ะฮะ
แรม15 ค่ำ
พระจันทร์เต็มดวงมันก็ไม่มีแล้วมันก็ตบเลย
โอ๊ยพี่สุรินยอพี่หลอกฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกนะพี่ฉันรอมาได้ตั้งนานรออีกหน่อยเดี๋ยวจะเป็นอะไรไป เออเท่านั้นแหละที่ของโลกให้